มาลำงานมาขึ้นทางเวทีเห็นสาวผู้ดีมาฟังลำกะจังแม่นทำอุรากะทีเตมาในงานกะในหมู่บ้านของเขาก็ให้พวกเจ้าตาคอยเบิ่ง เลยคืนนี้ อุ้ยจะเฮ็ดดีไรเท่าเนาะ โอ้ละเนาะ ผู้ฟังไอ้ โอ้โห ปาดตัวเสียงไงเธอเอาเบี้ยบาดนี้ไหม บัดเปิดดอกทำไมกินเฉาเนี่ยบัดนี้ เอาละฮะนี่หมายความว่าการทั้งร้องทั้งลำว่านั้นมันบ่ฮอนคือกันดอกพี่น้องอันเนี้ยที่คนมาราดานบอกคนวัดตอนอาทิตย์คนบาราดานบอกคนวัดในไปการทั้งลำในก็ต้องผิดแต่ไปทางคนลำทาเพราะนั่นที่ไปทางคนตั้งลาลำฝนตนไปที่นี้นั่นที่ไปเสียงหอมเสียงไรหรือเสียงดีเสียงสัวผู้ลำคนเฮ็ดไปตัวจากว่าแนวใดได้ถึงสาถึงไปก็สาเร็วสูงต่ำมีถึงไงมีถึงนะไม่ถึงโยนถึงโยนให้คิดเบิ่งแต่คนมันคือกันบ่อันแนวลูกคนพอในแน่อย่างคนซุ่มมันผิดกันนอดภูมิวิชาความรู้ด้วยกันทั้งลำนะก็ผิดกันอยู่หอดเสียงหอดก่อนผิดนั่นในไปหอดบนกองโซนนี่ฮะสะดืดมือนี่ฟังเอาเถอะที่พี่น้องคอยดูเล่นนั่นเลยพระข้าราชการบทครูเจ้าแม่ปล่อยมาแนวแมงปองกับตากับละไม่ฮอนคือกันเลยถวยกับคณะไม่คือกันเอาได้บักกูบักกอกผิดหน่วยผิดใบหนอกับให้ได้ผิดส้นผิดลูกฮีนก็สวนาทางการโน้นอันจังสีกับเทินผิดกันนอดไปเหกับผิดกับไปได้นกขุนนกเขาแหงนั่นเลยไปกับนกกระโวมันคือกันบออันแนวเตียนกับตอไม่ใส่แนวเดียวคือจังคนหีเขียวกับคนซื่อๆ เอาฮานี่คือยังเยี่ยวกับคนซื่อๆมันนั่นเลยต้องผิดต้องมือไปคนละอันผู้หีเขียวนี่ก็ขั้นยับยับเงียบเงียบคิดอยากให้เขาเดือดอยากทั้งอยากกันกะจังยังคันจนขังยินยินมันนั่นเร็วเราก็อยู่คนทินผิดกำลังไปอันแนวทางกับเทวของนกของตัวกระบิดกับตัวประคันยังไว้ลงกับตัวปั๊มโยในมันคือกันบอกคือบึงศรัทธาอันนี้คือเดี๋ยวกับก็ผิดกันกับศอกสองกับคนละความหมายผู้ยิ่งกับผู้ชายผิดคนผิดดากผู้ยิ่งเป็นจากวากเล่เล่ดำดำผู้ชายนี่เขาไปคุยเอาก็ดอก เนี่ย มันเป็นอย่างนั้นพี่น้อง โอ้ยเงินไหล เงินคนนมตายว่ะเนี่ย คนไปขายกาแฟอยู่ติ่งเก็บผลเจ้าจ่าคอยจะแม่นถือกับเพิ่นคักฉันดอก มันก็ซื้อคือกันพร้อมกันแล้วเพิ่นงานน่ะ อันนั้นอันพอลุงไงพอลุงเพชรอันนี้เป็นหมอลำเพชร ฟังให้คักๆเด้อ บ่เป็นคนตายลำเด้ บาดนี้คนซื่อคือกันมาลำให้คนตายบาดนี้พี่น้อง เพิ่นว่าไปไม่กลับหลับไม่ตื่น คืนบ่มีหนีบ่พ้นบ่ละ บัดนี้ก็ทุกคนก็ต้องตาย บ่ว่าหมอร้องหมอลำ หมอแคนก็สิตาย คนฟังก็สิตาย เอาตายเลย กูนั่งมึง มึงบักห่าบาดนี้ว่าไอ้อะ ตายอยู่หั่งคิวไผคิวมันเนาะ ฮู้แต่มื้อเกิดเลยอีพ่อ นี่ฉะนั้นบัดนี้จงคอยฟังทั้งหลายนักปราชญ์ พวกเจ้าคือฉลาดพระสังก็ทำทำนะ พวกเจ้ามาได้ทำบุญความดี อุทิศไปให้ด้วยที่พี่น้องวงศา พวกเจ้าเฮ็ดไปหาคนตายเงินบ่ใช่เป็นแม่เป็นพ่อยังหน้าลุงตา มรณะตายก็บ่หนีไปไกลจาก แม่นบ่เฮ็ดตาหากเพิ่นบ่มาถามดูกะไรละสนะได้เฮ็ดของมึงดู ตักทำดูคือผู้ได้ให้ของเราแทน รอไปก่อนมาแค่ได้ฟังผมสิบอก เราเรื่องเกิดก่อนบ่ไปตั้งเก่าถึงตายในชาติที่มาได้